ตอนนี้ YouTube มีการเปลี่ยนอัลกอริทึมในการทำงาน เพื่อนๆคนไหนที่หาคลิปของเราไม่เจอก็สามารถกดติดตาม และก็ไปดูที่วิดีโอที่อยู่ในช่องได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสนับสนุนช่องของเราก็สามารถกด Member Super Thanks หรือถ้าใครไม่มีเงินก็กดแค่ Subscribe และก็แชร์ก็พอเลยนะครับ อย่างไรก็ตามก็ขอขอบพระคุณไว้ณตรงนี้ด้วย ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ หายหน้าหายตาไปกับ คาแรคเตอร์โปรไฟล์ที่ไม่ใช่การรีโปรเจกต์นะ และในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่เราจะมาทำประวัติของตัวละครระดับประธานนักเรียนอีกคนหนึ่งซึ่งเธอก็คือสาวใหญ่ใจถึงพึ่งพาได้ แต่จะมาให้พึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ สาวน้อยที่นักเรียนโรงเรียนเดียวกันอยากจะหยุมหัวมากที่สุด ชื่อของเธอนั้นก็คือ Amachi Niya ชื่อของเธอผู้นี้ก็คือ Amachi Niya เป็นหัวหน้าอย่างเป็นทางการของชมรมหยินหยางของสถาบันฮิคิยาโค ในตำแหน่งของประธานชมรมหยินหยาง เทียบเท่ากับตำแหน่งประธานนักเรียน และเธอเป็นคนเดียวกับที่เด็กๆเฮียคิยาโคบ่นว่าแป้งหาลายเซ็นยากนั่นแหละนะ และชั้นปีของเธอก็คือชั้นปีที่สาม ในส่วนอายุของเจ้าตัว Niya มีอายุ สิบเจ็ด ปี ส่วนวันเกิดของเธอก็คือวันที่หนึ่งมกราคม มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตร ซึ่งถ้าเห็นจากรูปจะเห็นว่าเธอสูงพอสมควร แต่ที่จริงแล้วมันมาจากรองเท้าของนาง ทางด้านผู้ที่ให้เสียงพากย์ของ Niya ก็คือคุณอุเอดะคานะ ทางด้านลักษณะนิสัย Niya เป็นสาวน้อยที่มีนิสัยเอาแต่ใจ เจ้าเล่ห์ทำอะไรตามใจตัวเอง จากนั้นก็ยังมีความรับผิดชอบในเนื้องานที่ควรทำ ส่วนงานที่ไม่ทำก็ใช่ว่าทำไม่ได้ แค่ไม่อยากทำ จัดอยู่ในกลุ่มหัวหน้าที่ลูกน้องสามารถกำหมัดได้นั่นแหละ หน้าที่ของ Niya ส่วนใหญ่จะเป็นการทำงานเอกสารเหมือนกับประธานนักเรียนทั่วไป ซึ่งก็โบยให้คาโฮะที่เป็นรองทำไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คืองานประชาสัมพันธ์ ซึ่งอันนี้ก็โยนให้น้องชิเสะไปอีกนั่นแหละ ปัจจุบันเจ้าตัวก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำงาน อาจเป็นสาเหตุของความกริ้วของคุณคาโฮะนั่นแหละนะ ก็นับว่าเป็นประธานนักเรียนคนหนึ่งที่มีชีวิตดีๆนะ หากจะพูดถึงชมรมหยินหยาง ชมรมหยินหยางคือสภานักเรียนของเฮคิยาโค หน้าที่ของพวกเธอนั้นก็คือรักษาความสัมพันธ์ของชมรมต่างๆที่มีอยู่มากมายมหาศาลในเฮคิยาโค เหมือนดั่งหยินและหยางที่เป็นการสมดุลระหว่างความดีและความชั่ว หน้าที่อื่นๆของพวกเธอนั้นก็จะมีการทำงานแบบสภานักเรียนทั่วไป จึงเรียกได้ว่าพวกเธอคือฝ่ายบริหาร แต่กระนั้นก็ไม่เหมือนกับสภานักเรียนของโรงเรียนอื่น เพราะชมรมหยินหยางไม่ได้เป็นผู้ที่ใช้อำนาจโดยตรง แต่เป็นเหมือนผู้ที่ได้รับความไว้วางใจ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้พวกเธอต้องวางตัวเป็นกลางกับทุกชมรม รวมถึงกลุ่มก๊วนต่างๆในเฮียฮิยาโคะด้วย อย่างไรก็ตามนั้น มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีวิธีการที่พวกเธอจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชมรมสักทีเดียวหรอก ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว Niya จะใช้วิธีการที่เรียกว่าประสานงานให้สองกลุ่มที่มีความต้องการคล้ายๆกัน สามารถปิดดีลได้ ซึ่งนี่ก็คือวิธีการทำงานของเธอ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับตัว Niya ข้อที่หนึ่ง เจ้าตัวเคยใช้ชื่อว่าศาสตราจารย์ยิ้มหวานหรือ Niya Niya ซึ่งไม่ใช่ฉายาที่แท้จริงเจ้าตัว ที่เจ้าตัวใช้ฉายานี้ก็เพราะว่ามันจะง่ายขึ้นถ้าพวกตัวร้ายเชื่อว่านางคือศาสตราจารย์ยิ้มหวานตัวจริงเสียงจริง พูดง่ายๆก็คือนี่คือการหลอกกินกระบาลสไตล์ของเธอนั่นแหละ ข้อที่สอง คาดว่าตัว Niya นั้นได้รับแรงดลบันดาลใจมาจากโอนิโนะคานิบุสึซึ่งเป็นภาพโอนิที่สวมชุดพระสงฆ์กำลังฝึกตนในฤดูหนาว เป็นการล้อเลียนเชิงเสียดสีที่ว่า แม้จะใส่ชุดสงฆ์แต่ถ้าหัวใจเป็นยักษ์ก็ไม่มีคุณค่าจริง แต่หากลดอัตตาแล้วต่อให้เป็นยักษ์ก็สามารถกลับตัวกลับใจได้ ดังเช่นยักษ์ในภาพที่มีการหักเขาออกไป ข้อที่สาม Niya มักจะหนีออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกในช่วงที่เธอขี้เกียจ แต่เธอจะตั้งใจทำงานในช่วงที่มันเป็นปัญหาใหญ่ๆที่มีความอันตรายสูง นั่นก็เพราะว่าเธอมั่นใจว่าเธอเลือกคนมาทำงานไม่ผิด และใช่ส่วนหนึ่งมันมาจากความขี้เกียจของตัวเธอด้วยล่ะนะ ข้อที่สี่ Niya เป็นคนที่ให้สัญญากับชมรมวิจัยศาสตร์นินจาเองว่าหากช่วยงานเธอในการทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้ว นางจะเซ็นในใบรับรองการเปิดชมรมวิจัยศาสตร์นินจาให้ แต่ในปัจจุบันชมรมวิจัยศาสตร์นินจาก็ยังไม่ได้เปิดตัวเป็นชมรมอย่างเป็นทางการ นั่นก็เพราะว่าพวกน้องนั้นติดหนี้ ซึ่งเรื่องนี้นั้นเจ้าตัวก็ช่วยบ่ได้ ข้อที่ห้า Niya เป็นคนที่ไม่ชอบโดนดุ แต่เธอก็ไม่มีความชื่นชอบในการถูกชื่นชมเช่นกัน ส่วนสาเหตุก็คือมันจะดูน่าอายที่คนอย่างเธอนั้นได้รับคำชื่นชม ข้อที่หก ในช่วงที่ชมรมเฮกะเรียวรันหายตัวไป คนที่ยื้อสถานะของเฮกะเรียวรันไว้ก็คือ Niya นี่แหละนะ นั่นก็เพราะว่าเธอรู้ถึงความสำคัญของเฮกะเรียวรัน เพราะถ้าขาดเฮกะเรียวรันไป เธอจะต้องทำงานส่วนนั้นแทนทั้งหมด ซึ่งมันไม่โอเคสำหรับคนขี้เกียจอย่างเธอ ข้อที่เจ็ด ความถนัดเฉพาะตัวของเธอก็คือการสืบหาข้อมูลข่าวสาร รวมถึงการวางแผนตลบหลังอีกฝ่าย และเหยื่อของเธอนั้นส่วนใหญ่จะเป็นพวกนักเลงอันธพาลหรือมิจฉาชีพตัวแสบ โดยพวกนี้ไม่รู้ตัวเลยว่าในโซเชียลมีเดียที่พวกนี้ใช้งานอยู่มี impostor อย่างนางจับตามองอย่างใกล้ชิด ข้อที่แปด หลายๆคนอาจจะไม่ทันสังเกตนะ แต่ผู้ที่ปั้นน้องชิเซะและคาโฮะให้กลายเป็นไอดอลประจำชมรมยินยาง คือเธอนั่นเอง และใช่สายตาการมองคนของเธอนั้นจัดว่ายอดมาก อีกทั้งเจ้าตัวก็ยังสามารถจำของที่น้องๆชอบได้อีกด้วย ข้อที่เก้า ถึงแม้ว่า Niya จะเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้าแผนการ แต่เธอกลับมีข้อเสียตรงที่ว่า หากเกิดเหตุการณ์ที่เธอไม่ได้คิดแผนเผื่อไว้ หรือผิดแผนอย่างแรงแล้ว เจ้าตัวก็มักจะลนลานจนเสียศูนย์ โดยในช่วงนี้นั้นเจ้าตัวจะจมอยู่กับห้วงความคิดนานเลยทีเดียว ข้อที่สิบ หนึ่งในความผิดพลาดของเจ้าตัวก็คือการประเมินชมรมคาโจฟูเกสึต่ำเกินไป นั่นเพราะเธอไม่นึกว่าชมรมนี้มันจะมีตัวตนอยู่จริงๆด้วยซ้ำไป นั่นทำให้เธอคิดว่านี่คือการแกล้งอำตามปกติของพวกเด็กแสบ ข้อที่สิบเอ็ด นักเรียนบางคนในโรงเรียนฮิคิยาโคนั้นมีการตั้งฉายาให้กับ Niya ว่ายายและโคนแห่งชมรมยินหยางมันโดยมันมาจากนิสัยเจ้าเล่ห์ของเธอ ข้อที่สิบสอง Niya เธอบอกว่าเธอเป็นแฟนคลับของอาจารย์ฟุจิกะชูระหรือน้องชูโรซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องราวที่น้องชูโรเขียนนั้นมันแปลกหลุดโลก มันก็เลยทำให้เธอชอบก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการสตอตามนิสัยของเจ้าตัวนั่นแหละนะ ข้อที่สิบสาม Niya ได้เปรียบเปรยว่าตัวเองคือหยินหรือความสงบ จริงๆไม่เรียกว่าความสงบ เรียกว่าความขี้เกียจน่าจะเหมาะกว่า ในส่วนความสามารถต่างๆของ Niya มีการเคยพูดถึงในเนื้อเรื่องว่าฝีมือการต่อสู้ของ Niya นั้นยอดเยี่ยม แต่ก็ไม่ได้เห็นในเนื้อเรื่องว่าจะได้แสดงเรื่องนี้ออกมาเลย นั่นเพราะว่าพอเจอปลาซิวปลาสร้อยเจ้าตัวก็ไม่คิดจะทำอะไรอยู่แล้ว พอจะต้องสู้จริงๆจังๆคู่ต่อสู้ก็นั่นเป็นอายาเมะที่จัดว่าตึงมือเกินไปอีก ท้ายสุดมันทำให้เราไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเจ้าตัวเลย ความสามารถส่วนใหญ่ที่เราได้เห็นหรือได้ทราบจึงไม่ใช่ความสามารถในการต่อสู้หรือวิธีการต่อสู้ แต่เป็นกลยุทธ์ของเจ้าตัวที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมในการเปลี่ยนเกม โดยเจ้าตัวนั้นไม่ใช่คนที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ไม่ได้ โดยในบางครั้งความพ่ายแพ้ก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ถ่วงเวลาหรือสร้างข้อได้เปรียบก็ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเหลี่ยมทางการเมือง จากการที่เธอพยายามผูกมิตรกับทั้งเกน่าและเลดวินเทอร์ทำให้เธอมีแต้มต่อทางการเมือง ซึ่งการที่เธอมีข้อมูลอยู่เยอะก็สามารถทำให้หาคนช่วยเหลืองานบางอย่างที่ตัวเองทำไม่ได้อีกด้วย และจากการที่เธอบอกว่ามีวิธีการเอาคืนธนาคารเครือไกเซอร์คอปก็แสดงว่าเจ้าตัวต้องมีเหลี่ยมทางธุรกิจมากพอสมควรนั่นเลยนะ ในส่วนอาวุธประจำตัวของ Niya อาวุธของ Niya จะเป็นนาบุไทสิบสี่ ซึ่งเป็นปืนพกอัตโนมัติของจักรวรรดิญี่ปุ่น มีการใช้งานช่วงศตวรรษที่ หนึ่งเก้าสองห้า ถูกออกแบบมาเพื่อลดต้นทุนและทำให้ผลิตได้ง่าย หากจะพูดถึง Amachi Niya เธอคือสาวเหลี่ยมจัดชนิดที่ว่าทำให้นักเรียนทั้งหลายในคิคิยาโคนั้นต้องกำหมัดเอาดื้อๆด้วยความเหลี่ยมชนิดที่ว่ายั่วยุให้โมโหมาแล้วมากมายทำให้นักเรียนทั้งหลายตั้งฉายาให้เธอว่ายายทานุกิ หรือแปลเป็นไทยว่ายายเหลี่ยมเอ้ย นางเป็นคนที่คนทั่วไปเรียกว่าเจ้าเล่ห์ได้อย่างเต็มปาก เป็นตัวอย่างของคนที่ฉลาดแต่เกียจคร้าน อันไหนไม่อยากทำก็มักจะหาข้ออ้างที่จะไม่ทำ หรือไม่ก็โบยงานให้ทันรองรับจบไป ส่วนอันไหนที่อยากทำก็ทำได้และทำออกมาได้ดีด้วย ซึ่งนี่เป็นเครื่องยืนยันว่า Niya เป็นประธานนักเรียนที่ดีคนหนึ่งเลย เบื้องหลังที่นักเรียนทั่วไปอาจจะไม่เคยรู้นั้นก็คือประธานนักเรียนของพวกเธอนั้นคอยทำงานอยู่เบื้องหลังคอยจับตามองอาชญากรทั้งหลายอย่างใกล้ชิดเป็นด่าง impostor ของพวกที่ทำงานอยู่ในเงามืดของคิวทอส และนี่ก็เลยทำให้เจ้าตัวมีแต้มต่อในการจัดการพวกตัวแสบทั้งหลายและเมื่อใดที่สหพันธ์ฮิชิโคเกิดภัยนั่นแหละที่สาวเหลี่ยมตัวแสบคนนี้จะออกมาเบื้องหน้าเพื่อปกป้องโรงเรียนอันเป็นที่รักของเธอโดยสำหรับเด็กๆชมรมหยินหยางแล้วถือว่าไม่น่าแปลกใจที่พวกเธอเชื่อมั่นในตัวของคุณ Niya หากเปรียบเทียบว่าคุณ Niya นั้นเป็นพลังหยินแล้ว Niya ที่เปี่ยมไปด้วยพลังหยินอันมากล้นนั้นอาจจะต้องหาคนที่มีพลังหยางเข้ากระตุ้นเพราะไม่งั้นจะลงอีหลอบเดิมที่ว่า เพราะมีคนรับจบให้อยู่แล้วแล้วทำไมอีฉันจะต้องทำงานด้วยตัวเองล่ะคะ ซึ่งนี่แหละก็คือ Amachi Niya ประธานนักเรียนตัวแสบของสหพันธ์ฮิชิยาโค โอเคสำหรับเรื่องราวในวันนี้ของ Amachi Niya ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ